ต้องบอกว่าตอนที่เรา ไอ พี โอ เนอะก็เรามองว่าวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงเนี่ยยังไงก็มาแน่ และสุดท้ายครับเราก็อยู่ในวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงนั้นจริงๆ เพียงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันออกไปเนี่ยดีกรีในการลดดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงหรือไม่ได้มากเหมือนที่หลายๆฝ่ายคาดรวมถึงตลาดคาดเนี่ยเหมือนแต่ก่อนครับผมเพราะอะไรครับส่วนหนึ่งครับมาจากนโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนอะที่เราผมพยายามโชว์เนี่ยครับก็นโยบายของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยหลักๆก็คือพยายามที่จะดึงเศรษฐกิจทำให้เศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลดภาษี corporate tax ไม่ว่าจะเป็นส่วนของขึ้น tariff กับ trading partner นะคือคู่ partner ทางการค้าต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็นการ deregulate ก็คือผ่อนคลายกฎระเบียบต่างๆซึ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนจะทำให้เศรษฐกิจอเมริกาดีขึ้นธุรกิจมีความคล่องตัวในการทำธุรกิจมากขึ้นคนจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นซึ่งสิ่งที่ตามมาก็คือเงินเฟ้อครับผมเพราะว่าต้องยอมรับนิดนึงว่าเงินเฟ้อเนี่ยจะส่วนใหญ่ถ้าเกิดเศรษฐกิจจะกลับมาค่อนข้างดีเนี่ยเงินเฟ้อจะค่อนข้างที่จะ pick up กลับมาด้วยกันครับแต่ว่าผมคิดว่าไม่ได้เป็นประเด็นสำคัญที่เราต้อง concern มากเพราะว่าอย่างล่าสุดเงินเฟ้อเนี่ยที่ผมเช็คล่าสุดที่ออกมาประมาณวันศุกร์ที่แล้วนะประมาณวันศุกร์กลางเดือนพฤศจิกายนก็ลงมาระดับที่ สองจุดหก หรือ สองจุดแปด เนี่ยผมคิดว่าเข้าใกล้เป้าหมายเฟดไปทุกทีแล้วที่ สองเปอร์เซ็นต์ เฟดเนี่ยน่าจะไม่ได้มีความ concern อะไรแต่อย่างใดถึงแม้กระทั่งเงินเฟ้อจะ pick up หรือ shoot ขึ้นมาแบบ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ามันยังอยู่ในระดับที่ acceptable แล้วก็รับได้อยู่ครับเพียงแต่ว่าดีกรีการลดอย่างที่บอกว่าอาจจะน้อยลงไปนั่นเองแต่การที่จะพลิกกลับมาเป็นขาขึ้นเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้ณตลาดปัจจุบันเนี่ยแทบจะปิดประตูแบบ zero change หรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมองไปในอนาคตข้างหน้าครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือในรูปทางด้านขวามือนะก็เส้นสีฟ้าฟ้ากับเส้นสีดำๆน้ำเงินเข้มเนี่ยเส้นสีฟ้าฟ้าคือนักลงทุนเนี่ยมองว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ในช่วงประมาณสักตลอดปีหน้าจนถึงปี สองพันยี่สิบหก ก่อนการเลือกตั้งเส้นสีน้ำเงินครับเกิดขึ้นหลังการเลือกตั้งสิ่งที่เกิดเมื่อเรารู้ว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็น winner ครับผมก็จะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยมีลักษณะชันน้อยลงคำว่าชันน้อยลงคืออะไรชันน้อยลงแปลว่า terminal rate หรือแปลว่าดอกเบี้ยในระดับสุดท้ายที่เฟดเห็นว่าน่าจะเหมาะสมเนี่ยมันถูกปรับสูงมากขึ้นครับผมก็เมื่อก่อนอาจจะมองสักประมาณ สามจุดห้า น่าจะเป็น terminal rate นะของทางเฟดแต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะขึ้นมาสักประมาณ สามจุดเจ็ดห้า หรือ สี่ ครับซึ่งมองไปข้างหน้าเนี่ยประมาณสักตลาดเนี่ยก็ยังคงคาดแหละว่าเดือนธันวาเนี่ยโอกาสสักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฟดน่าจะได้คัด ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ได้เห็นครับส่วนในปีหน้า ผมคิดว่าก็ สองถึงสอง ครั้งเนี่ยก็น่าจะได้เห็น แต่ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะแตกต่างกับ Fed dot plot รอบที่แล้วเหมือนกัน ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตลาดเนี่ย price in นโยบายของทรัมป์ไปค่อนข้างเยอะแล้ว ซึ่งในมุมมองของเราอาจจะมองคิดว่าเป็นโอกาสด้วยซ้ำเนอะเพราะว่า yield เนี่ยกลับมาอยู่ในระดับสูงอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ สิบ ปี ซ้ายมือกับ สอง ปีเนี่ยขึ้นมาระดับ สี่ กว่าๆอีกครั้งหนึ่งจะเห็นได้ว่า shoot ขึ้นมาแบบเหมือนในช่วงที่เรากำลังคิดว่าเมื่อไหร่เฟดจะลดดอกเลยก็ว่าได้ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเฟดลดแล้วแล้วก็จะลดต่อไปแน่นอนแล้ว แต่ยิวเนี่ยกลับขึ้นมารับข่าวถึงขนาดนั้น ผมคิดว่าอาจจะมีการ over react กับเหตุการณ์ของคุณโดนัลด์ทรัมป์ไปพอสมควรเหมือนกันครับ ซึ่งในส่วนของ yield to maturity เนี่ยของ global investment grade bond เนอะก็อันนี้เอาดัชนีขึ้นมาก็อยู่ที่ราวๆสักประมาณ สามจุดเจ็ด ถึง สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็วิ่งขึ้นมาจากประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ต้นๆเหมือนกันครับผมก็ยังมองครับว่าเป็นโอกาสอันดีที่ถึงแม้ว่า short term ในระยะสั้นเนี่ยจะมีความไม่แน่นอนในแง่ของนโยบายโดนัลด์ทรัมป์ในแง่ของต่างๆเนี่ยครับแต่ว่าพอยิวขึ้นมา pick up อย่างเงี้ยผมคิดว่าถ้าซื้อเพิ่มหรือถ้าลูกค้ายังมีสัดส่วนที่จะอยากจะลงทุนใน global investment grade bond อยู่เนี่ยผมคิดว่าเป็นจังหวะที่ค่อนข้างดีในการที่จะทยอยซื้อเพิ่มครับซึ่งถ้าเกิดเรามองกับเทียบกับตราสารหนี้ไทยเนี่ยผมคิดว่าอาจจะ มีความน่าสนใจมากกว่า เพราะว่าอย่าง บี โอ ที ครับล่าสุดก็มีการลดเนื้อ ศูนย์จุดสองห้า แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะคงไปอีกสักพักหนึ่งจนกระทั่งเศรษฐกิจไทยเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ได้แย่จริงๆ หรือค่าเงินของเราเนี่ยอาจจะมีการแข็งค่าจน บี โอ ที ต้องคัดเหมือนรอบที่แล้วนะก็ต้องยอมรับครับว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ค่าเงินบาทเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งค่าจน บี โอ ที อาจจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็กลับมาอ่อนค่าเยอะแล้วเพราะว่าดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่าอีกครั้งหลังจากโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยชนะการเลือกตั้งครับก็คิดว่ายากเป็นเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันสำหรับ บี โอ ที จะลดแบบเยอะๆในปีหน้าอย่างมากก็สักหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เฟดเนี่ยเราคิดว่ามีโอกาสได้ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยไม่ว่าจะเป็นยิวที่อยู่ระดับสูงกว่าไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่เฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยมากกว่าเนี่ย global investment grade ยังคงมีเสน่ห์แล้วก็ยังคงน่าดึงน่าสนใจในการลงทุนในสายตาของ Principal ครับก็ก่อนจะจบเนอะก็มีอีกประมาณสองภาพอยากจะฉายให้เห็นครับก็จริงๆแล้วเนี่ยธนาคารไม่ใช่แค่เฟดทั่วโลกเรียนอย่างนี้ดีกว่าครับว่าธนาคารของหลายประเทศเนี่ยกำลังอยู่ในขาของวัฏจักรดอกเบี้ยขาลง ครับก็เราเอา ข้อมูลเนี่ยมาตั้งแต่หนึ่งเก้าเก้าห้าเนี่ยแล้วก็เอาจำนวนธนาคารกลางทั่วโลกเลยที่มีการอยู่ในวัฏจักรดอกเบี้ยขาลงเลยนำมาดูครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยพุ่งขึ้นไปถึงสักประมาณเกือบเกือบสิบห้าถึงยี่สิบธนาคารกลางทั่วโลกซึ่งถ้าเราดูในอดีตเนี่ยก็มีสูงระดับนี้เกิดขึ้นสักประมาณแค่อ่ะผมดูเร็วๆก็ปี สองพันแปด กับปีที่เกิดอ่ะ crisis เนอะกับปี สองพั พันสิบเก้า ที่เกิดโควิดครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราโฟกัสไปที่เฟดอย่างเดียวก็ถูกประเด็นหนึ่งแต่ว่าถ้าเรา miss ภาพรวมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น อี ซี บี ไม่ว่าจะเป็นประเทศอื่นๆอย่างไทยเนี่ยก็กำลังดอกเบี้ยขาลงเช่นเดียวกันครับผมก็ถ้าเรามองภาพรวมเนี่ยจะเห็นได้ว่า global investment grade โดยเฉพาะยิ่งกองนี้เนี่ยเรามีสัดส่วนในยุโรปเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ corporate bond เนี่ยก็ listed อยู่ในตลาดยุโรปเพราะว่าอ๋อ valuation เนี่ยค่อนข้างที่จะ attractive มากกว่าในส่วนของตลาดสหรัฐ investment grade ตลาดสหรัฐ valuation ค่อนข้างแพงครับณตอนนี้ครับก็ไปอีกถึงประเด็นหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ Fund Flow เรามาดูกันดีกว่าครับว่า Fund Flow ของ Investment Grade เนี่ยผมแท็กเอาค่าเฉลี่ย อันนี้เนี่ยมันจะเป็นรายวันเนอะจะเห็นได้ว่ากราฟแท่งเนี่ยจะเป็นรายวันครับผมก็ขึ้นขึ้นลงลงตลอดทั้งวันแหละก็ขึ้นอยู่กับมี flow ออก flow เข้าแต่สิ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือค่าเฉลี่ย average หนึ่งปีย้อนหลังเนี่ย Fund Flow ครับผมยังคงมีการไหลเข้าเป็น investment grade bond อย่างต่อเนื่องก็โดยเฉลี่ยประมาณสัก ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ต่อวันครับผมอันนี้เอาตัว อี ที เอฟ ที่เป็น investment grade bond ของสหรัฐมาเป็น proxy นะเพื่อจะวัดง่ายๆว่าการลงทุนของ investment grade เนี่ยยังคงน่าสนใจต่อนักสายตานักลงทุนทั่วโลกหรือเปล่าซึ่งคำตอบก็คือยังคงน่าสนใจอยู่ครับยังไม่ได้มีการ fund flow ไหลออกอย่างมีนัยยะแต่อย่างใดครับ